พี่พูดเพราะรักนะ ถึงได้เตือน ประโยคนี้เราน่าจะเคยได้ยินกันบ่อย หรือบางทีเราเองนั่นแหละครับ ที่เป็นคนพูดมันออกมาด้วยความสัตย์จริงจากหัวใจ เราเห็นคนที่เรารักกำลังเดินไปในทางที่เรามองว่ามันลำบาก เราเห็นลูกหลานกำลังตัดสินใจในเรื่องที่เราเคยอาบน้ำร้อนมาก่อน หรือเห็นคู่ชีวิตกำลังทำอะไรที่ขัดหูขัดตา จนเราอดไม่ได้ที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยประคองด้วยคำพูด แต่ทำไมกันครับ หลายครั้งที่ความหวังดีที่พกมาเต็มกระเป๋า กลับกลายเป็นกำแพงหนาที่ทำให้คนในบ้านเดินหนี หรือกลายเป็นหนามแหลมที่ทิ่มแทงหัวใจคนฟังจนเขารู้สึกเจ็บปวด ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดไม่ตก พื้นที่สงบสงบที่เราจะมาล้อมวงคุยกันถึงเรื่องราวในใจ วันนี้ผมได้รับข้อความจากทางบ้านเรื่อง ความอึดอัดใจที่คำแนะนำของตัวเอง กลายเป็นชนวนเหตุให้ลูกไม่ยอมกลับบ้านมาหลายเดือนแล้ว เรื่องนี้ทำให้ผมอยากจะชวนทุกคนมาสำรวจเส้นทางของความหวังดี ผ่านมุมมองของธรรมะสู่ความสุข ที่เน้นการทำความเข้าใจสภาวะภายในใจของเรา และคนรอบข้างอย่างแท้จริง ลองจินตนาการถึงบ้านหลังหนึ่งที่ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติ มีพ่อแม่ที่ทำงานหนักเพื่อลูก มีลูกที่ตั้งใจเรียนและทำงานตามหน้าที่ แต่ในความปกตินั้นกลับมีความเงียบที่น่าอึดอัดซ่อนอยู่ ทุกครั้งที่มีการล้อมวงกินข้าว ความหวังดีมักจะทำหน้าที่เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญเสมอ พ่ออาจจะพูดถึงเรื่องการออมเงิน แม่พิถีพิถันเรื่องอาหารการกินจนกลายเป็นการตำหนิสิ่งที่ลูกเลือกทาน หรือพี่สาวที่คอยบอกน้องชายว่าควรจะเปลี่ยนงานได้แล้ว ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากความรักที่ไม่มีข้อสงสัย แต่มันกลับสร้างบรรยากาศที่ทำให้คำว่าบ้าน ไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับความรู้สึกอีกต่อไป เรามักจะลืมไปว่าคำแนะนำที่มีประสิทธิภาพที่สุด ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเนื้อหานั้นถูกต้องแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่กับว่า ใจของผู้รับพร้อมที่จะเปิดรับมันหรือไม่ เมื่อเราพยายามยัดเยียดความถูกต้องเข้าไปในพื้นที่ที่คนฟังกำลังต้องการเพียงแค่ความเข้าใจ สิ่งที่เขาได้รับจึงไม่ใช่ทางออก แต่มันคือภาระทางอารมณ์ที่หนักอึ้ง
ความเจ็บปวดที่เกิดจากคำแนะนำมักจะรุนแรงกว่าคำพูดของคนแปลกหน้าเสมอ นั่นเป็นเพราะคนในครอบครัวคือคนที่เรารักและคาดหวังความยอมรับจากเขามากที่สุด เมื่อเราเอ่ยคำแนะนำที่แฝงไปด้วยการตัดสิน เช่น ทำไมไม่ทำแบบนั้นล่ะ หรือ บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทำแบบนี้ ในความหมายลึกๆของคนฟัง เขาไม่ได้ยินแค่คำแนะนำนะครับ แต่เขาได้ยินว่า คุณยังดีไม่พอ หรือสิ่งที่คุณเลือกมันผิด ความรู้สึกไร้ค่า หรือความรู้สึกว่าตัวเองถูกปฏิเสธตัวตน จึงเกิดขึ้นทันทีภายในใจของเขา ทั้งที่คนพูดอาจจะไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นเลย เราเพียงแค่อยากเห็นเขาได้ดี อยากเห็นเขาสบาย แต่เรากลับลืมสำรวจว่าน้ำเสียงและท่าทีของเรา มันกำลังบอกว่าเราอยู่เหนือกว่าเขาหรือไม่ การที่เรามองเห็นปัญหาของคนอื่นชัดกว่าปัญหาของตัวเอง เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ครับ เหมือนเรายืนอยู่นอกสนามมวย เราย่อมเห็นจังหวะที่นักมวยควรจะออกหมัดได้ชัดเจนกว่าตัวนักมวยเองที่กำลังพลวันอยู่บนสังเวียน แต่การที่เราตะโกนบอกเขาจากข้างสนาม ด้วยน้ำเสียงที่กดดัน มันไม่ได้ช่วยให้เขาชกดีขึ้น กลับกันมันทำให้เขาเสียสมาธิ และรู้สึกว่าถูกจับผิดอยู่ตลอดเวลา ความหวังดีของเราจึงกลายเป็นอาวุธที่ไปบั่นทอนความมั่นใจของเขาลงเรื่อยๆ จนในที่สุดเขาก็เลือกที่จะปิดหูและปิดใจจากเราไปโดยปริยาย
มีเคสหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เป็นเรื่องของลูกสาวที่พยายามจะดูแลสุขภาพของคุณแม่ที่เริ่มมีอายุมากขึ้น เธอสรรหาอาหารเสริมราคาแพงมาให้ บังคับให้คุณแม่ไปเดินออกกำลังกายทุกเย็น และคอยเตือนเรื่องการกินของหวานอย่างเข้มงวด ทุกครั้งที่คุณแม่หยิบขนมเข้าปาก ลูกสาวจะพูดด้วยน้ำเสียงห่วงใย แต่แฝงความตำหนิว่า แม่อยากป่วยเหรอ ทำไมไม่รักตัวเองเลย คำพูดนี้สำหรับลูกสาว มันคือความรักที่อยากให้แม่อยู่ด้วยไปนานๆ แต่สำหรับคุณแม่วัยเกษียณที่รู้สึกว่าชีวิตสูญเสียการควบคุมไปหลายอย่างแล้ว ขนมชิ้นนั้นอาจจะเป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ เพียงอย่างเดียวที่เหลืออยู่ การถูกควบคุมแม้กระทั่งเรื่องกินทำให้ท่านรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอำนาจในชีวิต และถูกลดทอนคุณค่าลงเหลือเพียงคนแก่ที่ไม่รู้จักดูแลตัวเอง ความขัดแย้งนี้ไม่ได้เกิดจากการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนไม่ดี แต่มันเกิดจากการที่เส้นขอบเขตของความหวังดี มันล้ำเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวของความรู้สึก การที่เราพยายามจะรับผิดชอบชีวิตของคนอื่นมากเกินไป จนลืมเคารพการตัดสินใจของเขา แม้ว่าการตัดสินใจนั้นจะนำไปสู่ความผิดพลาดก็ตาม นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความร้าวฉาน เราต้องลองถามตัวเองดูว่า ความหวังดีของเรานั้นมีเป้าหมายเพื่อให้เขาเป็นอย่างที่เราต้องการ หรือเพื่อให้เขามีความสุขในแบบที่เขาเลือกเองกันแน่
เมื่อเราเริ่มสำรวจลึกลงไปในใจของคนที่เป็นฝ่ายแนะนำ เราจะพบว่าบ่อยครั้งความหวังดีนั้นขับเคลื่อนด้วยความกลัวครับ เรากลัวว่าลูกจะลำบากเหมือนเราในอดีต เรากลัวว่าพี่น้องจะล้มเหลวแล้วเราจะเสียใจ หรือเรากลัวว่าความมั่นคงของครอบครัวจะสั่นคลอน ความกลัวเหล่านี้เองที่ทำให้คำพูดของเรา มันดูเร่งร้อน กดดัน และขาดความละเมียดละไม เราลืมไปว่าแต่ละคนมีจังหวะชีวิตของตัวเอง มีบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง ความพยายามที่จะลัดขั้นตอนความเจ็บปวดให้คนอื่น บางครั้งมันก็เป็นการพรากโอกาสในการเติบโตของเขาไปโดยไม่ตั้งใจครับ ลองหยุดสักนิดแล้วสังเกตดูว่า เวลาที่เราพูดแนะนำใคร ใจเราสั่นด้วยความกลัว หรือสงบด้วยความเมตตาครับ ถ้าใจเรายังเต็มไปด้วยความวิตกกังวล คำพูดที่ออกมามักจะเป็นยาพิษที่เคลือบน้ำตาลเสมอ คนฟังจะสัมผัสได้ถึงแรงกดดันนั้น และสัญชาตญาณการป้องกันตัวของเขาก็จะทำงานโดยการต่อต้าน หรือถอยห่างออกมา การที่เราสามารถวางใจในกระบวนการชีวิตของคนอื่นได้ เป็นการให้เกียรติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งที่เราจะมอบให้กับคนที่เรารักได้ครับ
บางทีสิ่งที่เราเรียกว่าความหวังดี มันอาจจะเป็นเพียงความต้องการที่จะจัดการความรู้สึกไม่สบายใจของตัวเราเองก็ได้นะครับ เช่น เวลาเห็นลูกยังไม่มีงานทำที่มั่นคง เราจะรู้สึกกระวนกระวายใจ เราจึงพ่นคำแนะนำใส่เขาไม่หยุด เพราะถ้าเขาได้งาน เราจะได้หายเครียด ถ้าเป็นแบบนี้ ความหวังดีนั้นแท้จริงแล้วคือเครื่องมือที่เราใช้เพื่อทำให้ตัวเราเองรู้สึกดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อตัวเขาจริงๆ เมื่อเขาสัมผัสได้ว่าเขากลายเป็นเครื่องมือในการจัดการความสุขของเรา เขาจะรู้สึกอึดอัดและโกรธเคืองลึกๆอยู่ในใจ ลองมองย้อนกลับไปในความสัมพันธ์ครั้งล่าสุด ที่คุณรู้สึกว่าถูกทำร้ายด้วยคำหวังดี หรือคุณเองที่เป็นคนพูดมันออกมา คุณจำได้ไหมว่า ตอนนั้นสภาพจิตใจของคุณเป็นอย่างไร และคุณคิดว่า ความหวังดีที่ปราศจากการฟังอย่างตั้งใจ ยังสมควรเรียกว่าความหวังดีอยู่ไหม
การฟังคือหัวใจสำคัญที่มักจะถูกละเลยในครอบครัวครับ เรามักจะฟังเพื่อที่จะตอบโต้ ฟังเพื่อที่จะหาจุดผิดแล้วเข้าไปแก้ไข แต่เราไม่ค่อยได้ฟังเพื่อที่จะเข้าใจความรู้สึกที่อยู่เบื้องหลังคำพูดของคนในบ้านเลย เมื่อคนในบ้านเริ่มเล่าปัญหาให้ฟัง สิ่งแรกที่เขามักจะต้องการไม่ใช่ทางออกครับ แต่คือพื้นที่ที่ปลอดภัย ที่เขาสามารถแสดงความอ่อนแอได้โดยไม่ถูกตัดสิน การที่เรากระโดดเข้าไปให้คำแนะนำทันทีเสมือนเป็นฮีโร่ผู้รอบรู้ มันเป็นการปิดประตูการสื่อสารที่แท้จริงลงทันที การที่เรานิ่งฟังและรับรู้ถึงความเจ็บปวดหรือความกังวลของเขา โดยไม่รีบยัดเยียดความเห็นของเราลงไป นั่นคือการเยียวยาที่ทรงพลังที่สุด เมื่อคนเรารู้สึกว่ามีคนเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นจริง ๆ ใจของเขาจะสงบลง และเมื่อใจสงบ สติปัญญาก็จะทำงาน และเขามักจะพบทางออกด้วยตัวเองในที่สุด โดยที่เราอาจจะไม่ต้องเอ่ยคำแนะนำเลยสักคำเดียว ความเงียบที่เปี่ยมไปด้วยความเข้าใจนั้น มีค่ามากกว่าคำแนะนำที่ชาญฉลาดเป็นร้อยเป็นพันคำครับ
การวางใจเป็นศิลปะอย่างหนึ่งในการอยู่ร่วมกันครับ คำว่าวางใจไม่ได้หมายถึงการเพิกเฉยหรือการไม่ใส่ใจ แต่มันคือการยอมรับว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตนเอง มีเส้นทางที่ต้องเดิน มีหลุมที่ต้องตก และมีบทเรียนที่ต้องจำรูปแบบของความคาดหวังที่สูงลิบ เราคาดหวังว่าเขาต้องเชื่อเรา เพราะเราหวังดี แต่ความจริงแล้ว เราไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับให้ใครมาเชื่อเราได้เลย แม้แต่คนที่เกิดมาจากเราก็ตาม การให้ที่บริสุทธิ์ที่สุด คือการให้แล้วจบที่ตรงนั้น ให้คำแนะนำแล้ววางมันไว้ที่พื้นตรงหน้าเขา ถ้าเขาจะหยิบขึ้นมาใช้ก็เป็นเรื่องของเขา ถ้าเขาจะมองผ่านไปก็เป็นสิทธิ์ของเขา เมื่อเราวางใจได้แบบนี้ ความผิดหวังในตัวเราก็จะไม่เกิดขึ้น และความสัมพันธ์ก็จะยังคงความงดงามไว้ได้ ไม่เกิดความตึงเครียดที่ต้องมานั่งรักษาน้ำใจกันจนอึดอัด
ลองสังเกตดูนะครับ ว่าในบ้านที่มีการสื่อสารที่แข็งแรง สมาชิกในบ้านมักจะไม่ค่อยให้คำแนะนำกันแบบโต้งๆ แต่เขาจะใช้วิธีการแชร์ประสบการณ์ หรือการตั้งคำถามที่ชวนให้คิดแทน การบอกว่า เป็นห่วงจังเลย ช่วงนี้ดูเหนื่อยๆนะ มีอะไรอยากเล่าไหม มันเปิดกว้างและอ่อนโยนกว่าการบอกว่า ลาออกเถอะ งานนั้นมันไม่คุ้มเหนื่อยหรอก มากมายมหาศาล ประโยคแรกเป็นการแสดงความรักและยืนเคียงข้าง ส่วนประโยคหลังเป็นการสั่งและตัดสินสถานการณ์แทนเขาไปเรียบร้อยแล้ว ความรู้สึกปลอดภัยในบ้านจะเกิดขึ้นเมื่อทุกคนรู้สึกว่าเขาสามารถเป็นตัวเองได้ แม้จะเป็นเวอร์ชั่นที่ล้มเหลว หรือตัดสินใจผิดพลาดก็ตาม หากบ้านกลายเป็นสนามสอบที่ต้องคอยตอบคำถามและรับคำแนะนำที่ประเมินค่าอยู่ตลอดเวลา สมาชิกก็จะเริ่มถอยห่างออกไปสร้างโลกของตัวเองที่ไม่มีเราเข้าไปเกี่ยวข้อง การที่เราจะรักษาความหวังดีไม่ให้กลายเป็นอาวุธ เราต้องเริ่มจากการลดเพดานของความเป็นครูในตัวเราลง แล้วเพิ่มพื้นที่ของความเป็นเพื่อนร่วมทางให้มากขึ้น
ทำไมเราถึงกล้ารุกรานความรู้สึกของคนในบ้านมากกว่าคนนอก คำตอบที่น่าเศร้าคือ เพราะเรารู้สึกว่าเขาเป็นของของเราครับ เรามีความรู้สึกเป็นเจ้าของในตัวลูก ในตัวคู่ครอง หรือในตัวน้องชาย ความเป็นเจ้าของนี้เองที่ทำให้เราลืมมารยาทพื้นฐาน และความเกรงใจที่เรามีให้กับคนแปลกหน้า เราคิดว่าเราพูดแรงๆได้ เพราะเราคือพ่อแม่ เราพูดกระทบกระเทียบได้ เพราะเราคือพี่ แต่ความจริงแล้ว ยิ่งสนิทกันมากเท่าไหร่ เรายิ่งต้องถนอมน้ำใจกันมากเท่านั้น เพราะบาดแผลที่เกิดจากคนใกล้ชิด มันหายช้าและเป็นแผลเป็นที่ลึกกว่าเสมอ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บางทีคำแนะนำที่คุณได้รับจากคนแปลกหน้าในอินเทอร์เน็ต กลับทำให้คุณรู้สึกดีกว่าคำพูดของคนในครอบครัว นั่นเป็นเพราะคนแปลกหน้าไม่มีความคาดหวังในตัวคุณ เขาแค่ให้ข้อมูลแล้วจากไป แต่คนในบ้านให้ข้อมูลพร้อมกับผูกโยงมันเข้ากับบุญคุณ ความรัก และความกตัญญู มันจึงกลายเป็นสิ่งที่กลืนไม่เข้าคายออก เราต้องถามตัวเองดูว่า เรากำลังใช้ความรักเป็นเครื่องต่อรอง เพื่อให้อีกฝ่ายทำตามใจเราอยู่หรือเปล่า
ในวันที่เราอยากจะเตือนใครสักคนจริงๆ ลองใช้กฎ สาม ข้อนี้ดูไหมครับ หนึ่ง. สิ่งที่เราจะพูดเป็นเรื่องจริงไหม สอง. สิ่งที่จะพูดเป็นประโยชน์ต่อเขาจริง ๆ หรือเปล่า และ สาม. ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่เขาจะฟังหรือยัง บ่อยครั้งที่เรามีข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง ครบถ้วน แต่เราล้มเหลวในข้อที่ สาม เราเลือกพูดในตอนที่เขากำลังเหนื่อยจากการทำงาน ในตอนที่เขากำลังหงุดหงิดกับเรื่องอื่น หรือในตอนที่มีคนอื่นนั่งอยู่ด้วยเยอะๆ ต่อให้คำแนะนำนั้นวิเศษแค่ไหน แต่มันก็กลายเป็นอาวุธที่ฉีกหน้าเขาได้ทันที การสื่อสารคือการส่งสาร แต่ความสำเร็จของการสื่อสารอยู่ที่การรับสาร ถ้าผู้รับปิดระบบรับรู้เพราะปัจจัยแวดล้อมหรือสภาพอารมณ์ สารของเราก็ไม่มีความหมาย การรอให้พายุในใจของเขาผ่านพ้นไปก่อน การรอให้ถึงช่วงเวลาที่บรรยากาศผ่อนคลาย หรือแม้แต่การถามก่อนว่า ตอนนี้สะดวกคุยไหม มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะปรึกษา การทำแบบนี้แสดงถึงความเคารพในตัวเขา และทำให้ความหวังดีของเรามีพื้นที่ที่จะงอกงามได้จริง ๆ
เรามักจะเข้าใจผิดว่า ความรักคือการต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในทุกการตัดสินใจของอีกฝ่าย แต่ในความเป็นจริง ความรักที่เติบโตแล้ว คือการมีพื้นที่ว่างให้กันและกันบ้าง เหมือนกับต้นไม้สองต้นที่ปลูกไว้ใกล้กัน เพื่ออาศัยร่มเงาของกันและกัน แต่ต้องไม่อยู่ชิดกันจนรากพันกันยุ่งเหยิง และแย่งสารอาหารกันเอง การปล่อยให้คนในบ้านได้มีโอกาสผิดพลาดบ้าง ได้ลองเจ็บเองบ้าง คือการแสดงความไว้วางใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันบอกเขาว่า เราเชื่อว่าคุณมีความสามารถพอที่จะจัดการชีวิตตัวเองได้ ความหวังดีที่กลายเป็นอาวุธมักจะแฝงมากับคำว่า ถ้าเชื่อพี่ตั้งแต่แรกก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก ประโยคซ้ำเติมแบบนี้คือยาพิษที่ร้ายแรงที่สุด เพราะมันไม่ได้ช่วยแก้ไขอะไรเลย แต่มันเป็นการตอกย้ำความล้มเหลวของเขา และชูความเหนือกว่าของเราขึ้นมา การที่เราสามารถอยู่เคียงข้างเขาในวันที่เขาทำผิดพลาด โดยไม่พูดคำว่า เห็นไหม บอกแล้ว นั่นแหละครับ คือความหวังดีที่แท้จริงที่ไม่มีวันทำร้ายใคร
ลองสังเกตดูไหมครับ ว่าทุกวันนี้เราสื่อสารกับคนในบ้านด้วยน้ำเสียงแบบไหน บางครั้งเราใช้น้ำเสียงประชดประชัน น้ำเสียงเบื่อหน่าย หรือน้ำเสียงที่เหมือนกำลังอบรมลูกน้องในที่ทำงาน โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ น้ำเสียงคือพลังงานอย่างหนึ่ง ที่สื่อสารได้เร็วกว่าคำพูดเสียอีก ต่อให้คำพูดนั้นสวยหรูแค่ไหน แต่น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยการสั่งการ ก็สามารถทำให้คนฟังรู้สึกเหมือนถูกโจมตีได้ทันที ถ้าเราอยากให้ความหวังดีของเรามีคนรับฟัง เราต้องฝึกที่จะวางความรู้สึกว่าเราเป็นผู้รู้ลงก่อน การเข้าไปหาคนในบ้านด้วยท่าทีที่อ่อนน้อม และเรียนรู้ไปพร้อมกับเขา จะช่วยลดกำแพงในใจของเขาได้มาก การยอมรับว่า เรื่องนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ลองมองมุมนี้ดูไหม ดูน่าฟังกว่าการฟันธงว่าเขากำลังทำผิดอย่างแน่นอน การเปิดช่องว่างให้มีความเห็นต่าง คือการสร้างทางเดินให้ความหวังดีได้ไหลเวียนอย่างเป็นธรรมชาติ มีคำถามหนึ่งที่ผมอยากชวนทุกคนมาคิดดูกันเล่น ๆ ครับ ถ้าวันนี้เราต้องเป็นฝ่ายรับคำแนะนำจากคนอื่นบ้าง เราอยากให้คนคนนั้นปฏิบัติกับเราอย่างไร เราอยากให้เขาเข้ามากอดเราก่อนไหม หรืออยากให้เขาพาเราไปกินของอร่อยๆ ก่อนที่จะเริ่มคุยเรื่องเครียดๆ บางทีเราก็หลงลืมไปว่าเราเองก็เปราะบาง และคนในบ้านเราเขาก็เปราะบางไม่แพ้กันเลย การสร้างแต้มบุญทางอารมณ์ในครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญครับ หากทั้งวันเรามีแต่การตำหนิ การชี้ข้อบกพร่อง และการให้คำแนะนำที่กดดัน เมื่อถึงวันที่เราอยากจะให้คำแนะนำที่สำคัญจริง ๆ แต้มบุญของเราจะหมดลง และไม่มีใครอยากฟังเราอีกต่อไป เราต้องเริ่มสะสมความรู้สึกดีๆ การชื่นชมในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ การแสดงความขอบคุณ และการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขโดยไม่มีเงื่อนไข เมื่อพื้นที่ในใจเต็มไปด้วยความรู้สึกบวกแล้ว คำแนะนำเพียงเล็กน้อยของเราจะกลายเป็นสิ่งที่เขายินดีจะรับเอาไว้ด้วยความเต็มใจเองครับ เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่า เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้เลยครับ สิ่งเดียวที่เราทำได้คือเปลี่ยนการกระทำและมุมมองของตัวเราเอง เมื่อเราหยุดพยายามจะเปลี่ยนคนในบ้านให้เป็นไปตามพิมพ์เขียวของเรา ความเครียดในใจเราจะลดลงอย่างน่าประหลาด และที่น่าแปลกกว่านั้นคือ เมื่อเราลดแรงกดดันลง อีกฝ่ายมักจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะเขาไม่ต้องคอยใช้พลังงานไปกับการต่อต้านเราอีกต่อไป ความสงบในใจของผู้พูดคือกุญแจสำคัญครับ ถ้าเราพูดด้วยใจที่นิ่งและกว้างเหมือนมหาสมุทร คำพูดของเราจะมีพลังที่เย็นชื่นใจ แต่ถ้าเราพูดด้วยใจที่ร้อนรุ่มเหมือนไฟ คำพูดของเราก็จะเผาไหม้ทั้งตัวเราและคนรอบข้าง การฝึกที่จะกลับมาดูความรู้สึกตัวเองก่อนที่จะอ้าปากพูดเตือนใคร คือการสร้างสันติภาพในบ้านที่ยั่งยืนที่สุด เราต้องเห็นความโกรธ เห็นความคาดหวัง และเห็นความอยากเอาชนะในใจเราให้ทัน ก่อนที่มันจะหลุดออกมาเป็นคำพูดที่ทำร้ายกัน
ความสัมพันธ์ในบ้านไม่ได้วัดกันที่ว่าใครเก่งกว่าใคร หรือใครมีความคิดที่ถูกต้องมากกว่าใคร แต่มันวัดกันที่ว่า เมื่ออยู่ใกล้กันแล้ว เราต่างรู้สึกเบาสบายใจแค่ไหน หากบ้านคือที่พักกาย แต่หัวใจกลับต้องคอยระวังตัวอยู่ตลอดเวลา เพราะกลัวจะถูกวิจารณ์ หรือกลัวจะได้รับคำแนะนำที่ไม่ได้ร้องขอ บ้านหลังนั้นก็เป็นได้เพียงแค่สิ่งก่อสร้างที่ว่างเปล่า ความหวังดีที่ฉลาดคือความหวังดีที่รู้จักการหยุดพักครับ รู้จักว่าตอนไหนควรพูด ตอนไหนควรเงียบ และตอนไหนควรเข้าไปเพียงเพื่อจะจับมือเขาไว้เฉยๆ บางครั้งความช่วยเหลือที่ดีที่สุดคือการไม่ช่วยอะไรเลย แต่เป็นการยืนยันว่าไม่ว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไร เราจะยังคงอยู่ตรงนี้เสมอ สนับสนุนทางอารมณ์แบบไม่มีเงื่อนไขนี่แหละครับ ที่จะช่วยให้คนในบ้านกล้าที่จะลองผิดลองถูก และเติบโตขึ้นอย่างเข้มแข็งจริง ๆ
มีหลายครอบครัวที่กลับมารักกันได้อีกครั้ง เพียงแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เริ่มต้นด้วยการพูดคำว่า ขอโทษนะ ที่ผ่านมาพี่อาจจะกดดันเรามากไปหน่อย เพราะพี่เป็นห่วงมากจริง ๆ การยอมรับความผิดพลาดในท่าทีของตัวเอง ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือชัยชนะของความรัก มันเป็นการลดอัตราตัวตนลง เพื่อเปิดพื้นที่ให้ความเข้าใจได้กลับเข้ามาแทนที่ ลองทบทวนดูนะครับว่า มีใครในบ้านที่คุณไม่ได้คุยด้วยอย่างสนิทใจมานานแล้วหรือเปล่า และความเหินห่างนั้นมีสาเหตุมาจากความหวังดีของคุณที่มันล้นจนเกินไปไหม การซ่อมแซมความสัมพันธ์ไม่ได้ต้องใช้ปาฏิหาริย์อะไรเลย แต่มันใช้เพียงความอ่อนโยน และการยอมรับในความเป็นมนุษย์ของกันและกันเท่านั้นเอง เราทุกคนต่างก็กำลังเดินทางในเส้นทางที่ยากลำบากเหมือนกัน การมีใครสักคนที่เข้าใจ โดยไม่พยายามจะเข้ามาจัดการชีวิตเรา คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดแล้วครับ
ในท้ายที่สุดแล้ว ความปรารถนาดีของเราจะส่งผลดีก็ต่อเมื่อ มันมีเมตตาเป็นฐาน และมีปัญญาเป็นตัวนำทาง เมตตาคือความอยากให้เขาสบายใจ
ส่วนปัญญาคือรู้ซึ้งว่าแต่ละคนมีเหตุปัจจัยของชีวิตที่ต่างกัน ถ้ามีแต่เมตตาแต่ขาดปัญญา เราจะกลายเป็นคนที่คอยก้าวก่ายชีวิตคนอื่นจนเขารำคาญ แต่ถ้ามีปัญญาแต่ขาดเมตตา เราจะกลายเป็นคนฉลาดที่พูดจาทิ่มแทงใจคนอื่นด้วยความจริงที่ไร้หัวใจ ความสมดุลนี้เองที่จะทำให้คำพูดของเราเป็นเหมือนน้ำทิพย์ที่ชโลมใจคนในบ้าน การมองเห็นคนตรงหน้าตามที่เขาเป็นจริงๆ ไม่ใช่มองเห็นเขาผ่านภาพลักษณ์ที่เราอยากให้เขาเป็น คือก้าวแรกของการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น เมื่อเราวางใจได้มากขึ้น เราจะพบว่าโลกนี้ไม่ได้หมุนรอบตัวเรา และชีวิตของคนในบ้านก็ไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามความต้องการของเราเสมอไป แต่ละคนมีสิทธิที่จะเขียนบทละครของตัวเอง และเราเป็นเพียงผู้ชมที่ร่วมยินดีและปลอบโยนในวันที่เขาเสียน้ำตาเท่านั้น
ความหวังดีที่กลายเป็นอาวุธ มักจะเกิดขึ้นเพราะเราลืมไปว่า หัวใจสำคัญกว่าความถูกต้อง ในครอบครัวเราไม่ได้ต้องการศาลมาตัดสินว่าใครผิดใครถูก แต่เราต้องการอ้อมกอดที่บอกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะยังรักกันเหมือนเดิม ความวางใจในผลของการกระทำของคนอื่น และหันกลับมาดูแลความรู้สึกภายในของตัวเองให้สงบมั่นคง คือทางออกที่งดงามที่สุดสำหรับการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ วันนี้คุณลองเปลี่ยนจากการให้คำแนะนำเป็นการให้เวลาและการฟังที่ตั้งใจดูสักนิดไหมครับ ลองสังเกตปฏิกิริยาของคนในบ้านดูว่า เมื่อเราเปลี่ยนท่าทีไป ความเย็นสบายในบ้านจะเพิ่มขึ้นอย่างไรบ้าง ผมเชื่อว่าทุกปมปัญหาในใจสามารถคลายได้ด้วยความเข้าใจที่เริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนเสมอ แล้วคุณล่ะครับ เคยมีประสบการณ์ที่ความหวังดี กลับกลายเป็นเรื่องผิดพลาดบ้างไหม หรือมีวิธีรับมือกับคำแนะนำที่หนักอึ้งจากคนในบ้านอย่างไร ลองแบ่งปันเรื่องราวของคุณไว้ในคอมเมนต์นะครับ ผมจะรออ่านด้วยความตั้งใจ บางทีสิ่งที่คนข้างๆคุณต้องการที่สุดในตอนนี้ อาจไม่ใช่คำแนะนำที่ดีที่สุด แต่เป็นมือที่เอื้อมไปกุมมือเขาไว้เบาๆ เท่านั้นเอง